สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับโชว์รูมเคสนะครับ ในนามขายของ KCA นะครับเราจะพาทุกท่านมาดูว่าที่นี่นะครับ มีอะไรจำหน่ายบ้าง มีบริการอะไร มี service อะไรนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานอย่างไรนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจรถตัดอ้อยนะครับ บริการรถตัดอ้อยนะครับ เราจะพามาดูรายละเอียดให้เจาะลึกเลยว่าที่นี่มีอะไรบ้าง เชิญครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมโชว์รูมของ KCA กันเลยครับ เชิญครับ ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็น สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นโชว์รูมของทาง KCA นะครับ วันนี้เราอยู่กับทางผู้จัดการนะครับ เดี๋ยวให้ทางผู้จัดการโชว์รูมนะครับ แนะนำตัวนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับของกระผมชื่อสาธิตอมรรัตนศักดิ์นะครับเป็นผู้จัดการโชว์รูม ศูนย์ชัยนาทครับ ก็ ที่ศูนย์เราเนี่ยมีการ เป็นตัวแทน
ครับ
ของเคสนะฮะแห่งของเคสเป็นตัวแทนแห่งประเทศไทยของเคส โดยที่เรา มีรถตัดเคสมือหนึ่งเข้ามาขายนะครับ
มีรถมือหนึ่งด้วย
ครับครับเป็นรถตัด A9000 รุ่นใหม่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็มีรถตัด มือสองที่เราซื้อมาแล้วก็มาบิวเป็นเคส
อ๋อ ก็คือมีสำหรับท่านไหนที่อยากจะได้เล่นรถมือสองก็จะมีรถมือสองบริการ
ครับ ครับเรามีมือสองบริการเพื่อ สำหรับชาวไร่ที่ต้องการ อ้อยประมาณสัก10,000
อืม
ตัน เราก็จะมีรถ
อ๋อ
มือสองเข้ามาบริการ
ครับ
แต่ของเราจะบิวแบบบิวทั้งคันทั้งหมดเลยนะ
โอ้ ก็คือเรียกว่าไปถึงหน้างานคือพร้อมใช้เลย
ครับพร้อมใช้แล้วก็ การรับประกันเราก็รับประกัน หนึ่งฤดูหีบ
อ๋อ คือมีงานรับประกันด้วย
ครับ
แล้วมีทีมช่างยังไงหน้างานไหมครับ
เขาก็ ทีมช่างของเรามีหน้างานทั้งหมดตอนนี้มี5 ชุด
5ชุดครับ
ครับก็ จะแบ่งกันไปเมื่อรถเราขายไปเนี่ยเราจะมีทีมช่างเข้าไปควบคุมดูแลนะครับ
อืม
ไม่ว่าทั้งรถเก่ารถใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะ ดูแลได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศอันนี้นะส่วนด้าน ทีมช่างเสร็จแล้วก็ด้านอะไห
อ๋อมีอะไรด้วย
ล่ของเรา มีครับอะไหล่ของเราเนี่ยเป็นอะไหล่แท้จาก
ครับ
บริษัทเคสจริงๆนะครับของแท้แล้วก็เป็นอะไหล่ที่
อืมครับ
หลากหลายนะครับมีเกือบทั้งคัน พูดได้ก่อนว่าเกือบทั้งคันแต่เรามีทั้งคันแน่ๆเพราะว่าเราเป็นตัวแทนของบริษัทเคสที่กรุงเทพ
โอ้ โอเค
ถ้าอะไหล่ไม่สามของเรายังไม่มีสต็อกเนี่ยเราสามารถ
สั่งเบิกได้
โทรคุยสั่งสดมาส่งมาภายใน1 วัน
โอ้
นะฮะ
ก็คือเรียกว่าชาวไร่เนี่ยที่ใช้รถตัดมักจะกังวลในเรื่องของ
ครับ
การขาดอะไหล่หาอะไหล่ไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือทางนี้สามารถเบิกอะไหล่แท้โดยใช้เวลาแค่เพียงวันเดียว
ครับ ครับ วันเดียวครับแล้วก็เราถึงที่เลยเพราะว่าช่างเราประจำอยู่นั่น
ถึงมือแน่นอน โอเคครับ
เราส่งไปที่ช่างเลยครับก็ถือว่าอันนี้เป็นการบริการลูกค้าที่
ครับ
สะดวกรวดเร็วเพราะว่าเราเข้าใจว่าเมื่อซื้อรถไปแล้วเนี่ย ระยะเวลาในการตัดมันสั้นมาก
ใช่ครับมีเพียงแค่ไม่กี่
ครับมีเครื่อง
3-4 เดือนเท่านั้นเอง
หน้ามีแค่ประมาณสัก3 เดือนหรือ100 วันประมาณนี้นะครับ
ครับ
วันที่หยุดเนี่ยมัน
เสียหายเนาะ
เสียหายมากเพราะฉะนั้นเรา พยายามที่จะมีช่างไปบริการ ที่หน้างานอะไรเนี่ยเราก็ต้องพร้อมนะฮะแต่
ครับ
เราบิ้วไปเราก็มั่นใจ เกือบ 100% ว่าเราสามารถที่จะ
คือเรียกว่าลูกค้าสบายใจแน่นอนทั้งทีมช่างทั้งทีมอะไหล่
ทำได้สบายใจ ครับ ครับ
ครับก็เดี๋ยวจะให้ทางผู้จัดการนะครับพาไปเยี่ยมชมนะครับว่าทางโชว์รูมมีกิจกรรมอะไรบ้างมีงานอะไรบ้างแล้วก็มีตัวรถตัวไหนบ้างที่น่าสนใจตอนนี้ เชิญไปรับชมร่วมกันครับเชิญครับ
ครับได้ครับ เชิญครับก็อันนี้เป็น ฝ่ายอะไหล่ของเรานะครับอะไหล่ของเราก็จะมีอะไหล่1กับอะไหล่2อะไหล่1หมายถึงห้องที่เก็บสามารถที่จะต้องเก็บ พวกซีลพวกอะไรที่ โดนร้อนไม่ได้ ห้องนี้จะเป็นห้องที่ควบคุมระบบ อุณหภูมินะฮะถ้ามันร้อนปั๊บเนี่ยแอร์ก็จะเริ่มทำงานเพื่อให้ตัวซีลเรามีคุณภาพดียืดอายุ การใช้งานครับส่วนอีกอะไหล่ store 2ก็คือ การเก็บอะไหล่ที่เป็นชิ้นส่วนหนักๆนะครับอันนี้ก็ขอแนะนำคุณใหญ่นะครับคุณใหญ่เนี่ยจะเป็น คนดูแลฝ่ายอะไหล่ ที่นี่นะครับเดี๋ยวให้คุณใหญ่พาเข้าชมอะไหล่เลยครับครับ
ก็จะผมพาชม store ข้างในว่าเรามีสต็อกอะไรอะไรบ้างนะครับ ก็ส่วนนี้ก็เป็นพวกสายรัดแคสายรัดท่อของไฮดรอลิกแล้วก็ clamp รัดสายของไฮดรอลิกครับ แล้วก็พวก เสื้อลูกปืนแล้วก็ลูกปืนต่างๆที่ใช้กับในตัวรถของรถตัดอ้อยครับ แล้วจะเป็นพวกฝั่งคันนี้ก็เป็นพวกซีล ของ มอเตอร์ ชุดซ่อมตัดยอดอะไรประมาณนี้ครับ
เชิญครับ
ก็ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกชุดสวิตช์ของ ในตัวรถของรถตัดอ้อยครับระบบไฟต่างๆแล้วก็ชุดสายไฟของรถตัดอ้อย อันนี้ก็เป็นพวก ลูกปืนของรถตัดอ้อย เรามีทุกไซส์ครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็น กองไฮดรอลิกของรถตัดอ้อย มีทุกรุ่นครับ โอเคครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับกับคุณใหญ่เนาะ
ครับ
มาเยี่ยมชมโกดังเก็บอะไหล่ชิ้นใหญ่นะครับก็เดี๋ยวจะให้คุณใหญ่พาชมครับเชิญครับ
โอเคครับ
ตรงนี้มีอะไรในการจัดเก็บบ้างครับผู้ใหญ่
นี่จะเป็นพวกของชิ้นใหญ่ครับผมเช่นปล่องฮูดครับแล้วก็พวกกระทะล้อมีปล่อง
ปลอกพัดลมมีครบทุกไซส์เลย
ใช่ครับผมเล็กใหญ่เรามีหมดครับผมแล้วก็จะเป็นพวกใบสับท่อน ใบมีดสับท่อนแต่ละ รถตัดอ้อยแต่ละไซส์อะครับมีครบครับผมใช่ครับผม
มีทุกขนาดเลย
แล้วก็จะมีพวกจานตัดโคนที่เราเก็บไว้เป็นพวกอะไหล่ชิ้นใหญ่ แล้วก็พวกน้ำมัน ไฮดรอลิกแล้วก็โซ่
ตัวน้ำมันเองก็มีสต็อกเหมือนกัน
มีครับผมพวกน้ำมันไฮดรอลิกอะไรอย่างเงี้ยครับที่ใช้เกี่ยวกับรถตัดอ้อย
ใบพัดลมนี่มีไหมครับ
ของเราจะมี มีครับผม
พัดลมก็มีเหมือนกัน
แล้วพวกคอมแอร์พวกอะไรเงี้ยครับมันจะมีพวกหม้อน้ำของเรามีหมดครับ
พวกอุปกรณ์พวกไฟฟ้าเนี่ยก็เราก็มีเก็บหมดเลยถูกไหมครับ
มีครับผมอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรา
ก็คือเรียกว่าถ้าใครซื้อพวกรถซีรีส์ใหม่ๆพวก 8,000 หรือ 9,000 ไปคือเรามีสต็อก
ได้ครับเรามีสต็อกพร้อม
ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยรถจะไฟฟ้าจะซ่อมยากไหมอะไรคือเรามี
ใช่
สต็อกหมด
ใช่ครับผมเรา เนี่ยก็ประมาณเนี้ยครับ มีพวกโซ่ พวกจานตัดโคนใบมีดอะไรเนี่ยครับ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการสต็อกซึ่งเราอย่างที่บอกเนาะทางที่เนี่ยทางผู้จัดการบอกแล้วว่าอะไรเกือบทั้งหมดของทั้งคันเนี่ยคือเรามี
ใช่ครับ ใช่ครับพวกชิ้นใหญ่ก็พวกดุมล้ออะไรเราก็มี
สต็อกหมดเลย มีหมดเลย
ให้
บริการโอเคก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณใหญ่ที่พามาเยี่ยมชมโกดังสต็อกอะไร
ครบครับ ครับขอบคุณครับ
ก็ นี่ก็คือยี่นะฮะ ทั้งยี่ที่เป็นผู้จัดการของซ่อมบำรุงของเรานะครับของเราก็จะมีทีมลูกทีมที่บอกว่า5ทีมตอนนี้นะฮะแล้วก็ ยี่เป็นผู้จัดการซ่อมบำรุงเดี๋ยวผมจะขอให้ทั้งยี่ ช่วยแนะนำว่าเรา เคย เราซ่อมยังไงเป็นระบบยังไงนะฮะอันนี้เป็นรถที่จะเอามาบิ้ว ครับครับก็เชิญนะ
สวัสดีครับครับ ก็คือทางทีม ซ่อมบำรุงของ KCA นะครับ ก็จะนำรถ ที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ตามสภาพเอามา บิ้ว ก็คือว่าเราจะรื้อทั้งคัน แล้วก็เก็บงานพวกปั๊มพวกมอเตอร์ ชุดเครื่องชุดเกียร์ทั้งหมดนะครับ ก็คือ ระบบไฮดรอลิกทั้งหมด เราก็เซตใหม่หมดครับ
พวกระบบไฟฟ้านี่
ไฟฟ้าถ้าเราเช็คแล้ว สายไฟมีปัญหาเราก็เปลี่ยนเซตใหม่ให้เลยครับ เราจะมีทีมช่างไฟฟ้าไว้คอยเซต วัดค่า
ตัวที่เห็นตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวรถที่เรานำเข้ามาจากทาง ต่างประเทศ
ต่างประเทศครับตัวนี้ครับ
นะครับก็คือเรายังไม่ได้ทำ
ครับตัวนี้เพิ่งรื้อ เพื่อเตรียม แปลงจากล้อแท็กเป็นล้อยางนะครับ ตัวนี้
ก็คืออันนี้คือสภาพที่กำลังรื้ออยู่
ครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในรถที่ส่วนที่เราเริ่มทำมาแล้วนะครับ
ครับที่ทำประมาณ 80% แล้ว
ครับเดี๋ยวให้ทางช่างยี่พาชม
ครับ ครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ช็อปเนาะ
ครับนี่คือตัว shop
อันนี้ก็จะเป็นทาง shop ทางมาตรฐานของทาง
อ่า KCA ครับ
KCA นะครับว่า รถที่ถูกนำเข้ามาแล้วเราก็จะมาทำการ ซ่อมบำรุงหรือว่าทำการแก้ไขที่นี่เดี๋ยวให้ทางช่างยี่แนะนำหน่อยว่าที่นี่มี
ครับ
กิจกรรมอะไรบ้าง
อ่าครับ อันนี้ของเรานี่พอเรารื้อเสร็จจากเมื่อกี้ที่ดูกันมานะครับก็คือ เราก็จะมา ด้านในเราก็จะมาเซตประกอบพวก ชุดลำเลียงมอเตอร์ปั๊มแล้วก็เครื่องยนต์ พอเราประกอบเสร็จปุ๊บเราทดลอง แล้วเราก็จะทดลองแล้วเราก็จะวัดแรงดันของ ชุดปั๊มต่างๆ ให้ได้ตามสเปคมาตรฐานของรถตัดเคสของเรานะครับ
ก็คือจะต้องมีการ run-in ก่อน
อ่าครับ run-in แล้วก็
ทดสอบว่ามันสามารถวิ่งได้ทำงานได้ปกติ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็อันนี้คือที่เห็นในรูปนี้ก็จะเป็นในตัวจริงจะเป็นตัวล้อแทร็ก
อ่าครับ
นะก็คือแต่เขาได้บางคนบอกว่าเราชอบล้อยางก็คือมีบริการ
อ่าครับ
เปลี่ยนให้ด้วยไหมครับ
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นล้อยางได้ครับ
อ๋อคือสามารถแล้วแต่เลือกมีทั้งล้อแทร็กล้อยางให้เลือก
ก็คือ อ่าครับ
นะครับแล้วก็ทาง รถเนี่ยเราสามารถที่จะทำทั้งคันเวลาแบบมันมีอาการบุบอะไรมา
อ่าครับก็คือว่าเรา มี ทำสี พร้อมปะผุหรือว่า ทำให้กลับมาเป็นสภาพเดิมเรามีครับถ้าตัวไหนเราปรับไม่ได้เราก็ใช้ชิ้นส่วนใหม่เปลี่ยนเลยครับ
อ๋อคือมี
อ่าครับมีพร้อมครับมี spare part เปลี่ยนครับ
spare part ตัวชิ้น ส่วนใหม่เลย ก็คือเรียกว่ารถที่เอาไปถึงหน้างานเนี่ย
ครับ
สภาพสวยทุกคันแน่นอน
สวยครับก็คือว่าเราเน้น คุณภาพในการบริการอยู่แล้วครับ
แล้วเห็นว่าทางตัวช่างยี่เองเป็นผู้จัดการเนี่ยก็คือมีการควบคุม
อ่าครับผมใช่ครับผมเป็นคนดูแล
ทีมช่าง แสดงว่าจริงๆแล้วทีมช่างเนี่ยเวลาหน้างานก็คือจะไปอยู่ตาม
อ่าอยู่ ตามลูกค้าเป็นกลุ่มๆครับหนึ่งชุดเราก็จะแบ่งกลุ่มให้ดูแลครับ ตามพื้นที่
ไม่ใช่ว่าโอ้โหโทรตามแล้วไม่มาอะไรเงี้ยไม่มี
ครับ อย่างก็คือว่าไม่เกิน24 ชั่วโมงยังไงก็เข้าถึงครับ
อ๋อโอเคมันก็เป็นทีมช่างเนาะเรียกว่าเป็นงาน on-site
อ่าครับออนไซต์
ก็คือไปบริการหน้างานนะครับไม่ลูกค้าไม่ต้องส่งรถกลับมา
ครับ ครับ
มีทีมช่างเข้าไปถึงหน้างาน นะครับก็เดี๋ยวไปพาไปดูเห็นว่าโซนทำสีของ
อ่าครับเดี๋ยวโซนทำสีอยู่
ทางเราเนี่ยแยกกันใช่ไหมครับ
แยกกันครับอยู่อีกด้านหนึ่ง
ก็คือไม่ปนกัน
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูครับเชิญครับครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของงานทำสี
ครับ
นะครับแล้วก็งานโป๊เนาะ
อ่าครับมีของเราก็จะมีงานโป๊
นะครับ
โป๊แล้วก็พ่นสีรองพื้นแล้วก็เก็บ สีจริงนะครับเราก็จะรองพื้นสองรอบแล้วก็สีจริงสองรอบเหมือนกันครับ
ไม่ใช่ว่าพ่นทับไปเลยไม่ใช่
ใช่ครับเราก็ต้อง
ต้องมาโป๊ขั
โป๊ขัดใช่ครับ
ดผุก่อน นะครับก็จะทำให้สีออกมาเนี่ยรถออกมาเหมือนใหม่
อ่าครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่กำลังทำอยู่
ครับกำลังเก็บงานสีอยู่ครับ
อันนี้ก็คือมีงานโป๊แล้วเรียบร้อยแล้ว
อ่าโป๊แล้วครับก็เดี๋ยวทางช่างก็จะสาดสีโป๊อีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็คือว่า สาดสีรอบแรกครับก็คือว่าจะดูว่าที่โป๊ไปมีรอยอะไรที่เพิ่มเติมก็จะโป๊เก็บอีกรอบหนึ่ง
ก็คือเรียกว่าสุดท้ายเนี่ยรถจะเนียนกริบทั้งคันแน่นอน
ใช่ครับ
ครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของมาตรฐานในการทำรถนะครับ
ครับ
reform ของทาง KCA เรียกว่า ทำทั้งคันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์
ครับ
เกียร์นะครับสายไฮดรอลิกระบบไฟฟ้า
มองก็ ครับ
แล้วก็เรื่องของงานสีงานปักปลูกทั้งอย่าง
ครับ
เรียกว่าลูกค้าเอาไปใช้
คือว่า
สบายใจเนาะ
สบายใจครับแล้วเรา
สบายใจแน่นอน
ดูแลอยู่แล้วครับ
ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางช่างยี่นะครับที่มาแนะนำในส่วนของงานช่างงานบริการครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นรถใหม่ A9000 นะครับใหม่เอี่ยมนะฮะ
ก็ทาง KCA เองก็มีตัวรถใหม่จำหน่ายด้วย
ครับมีครับมีตัวรถใหม่จำหน่ายนะครับ อันนี้เป็นรุ่น 9000 ซึ่งเป็น
โมเดลล่าสุด
โมเดลล่าสุดแล้วก็ เทคโนโลยีสูงสุด
สูงสุดแล้วของ
ครับของเคสแล้วก็สูงสุดในแห่งในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะตอนนี้นะแต่ที่รถตัดที่เราศึกษามาเนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้จะสูงสุดกับเขาเลยครับ
เคสเอง ครับ ถ้าสำหรับคนไหนที่อยากจะมาดูรถตัวจริงนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมมีรถโชว์ไหมครับ
ครับมีครับก็มาได้เลยครับ มาดูครับแล้วก็มาลองนั่งได้
ลองนั่งได้ด้วย
ครับแล้วก็ลอง ขับได้นิดหน่อยครับก็เพราะพื้นที่เราอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่สามารถที่จะขับได้
โอเค โอเคใครที่อยากจะมาทดลองรถอยากจะมาลองนั่งรถมาดูรถตัวจริงก่อนตัดสินใจว่าเราจะสนใจรถตัวไหนดีนะครับเรามีให้เลือกทั้งตัวรถใหม่รถ
ครับ
reform นะครับให้เลือกลูกค้าสามารถเลือกได้ตามสบายเลยมีทุกซีรีส์นะครับ
รีฟอร์มครับ ครับมีทุกซีรีส์ก็ อยากจะเชิญชวนนะฮะชาวไร่ที่กำลังตัดสินใจ ที่จะซื้อรถนะครับก็
มาดูเรื่องของโชว์รูมก่อน
มาดูก่อนครับมาดูโชว์รูมก่อนดูความ
งานบริการก่อน
มั่นคงก่อนว่าโชว์รูมเรา เปิดแล้วมั่นคงขนาดไหนงานบริการเราเป็นยังไงนะครับ เราไม่แบบว่าขายไปแล้วก็ทิ้งลูกค้าเราไม่มีอย่างนั้นครับของเราเนี่ยขายไปแล้วเราก็จะต้อง อยู่กับลูกค้าอุ้มชูลูกค้าจนกว่าลูกค้าจะพอพึงพอใจครับ
โอเคก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้จัดการนะครับที่พาเยี่ยมชมโชว์รูมในวันนี้แล้วก็พาดูในเรื่องของงานบริการในเรื่องของงาน service ต่างๆนะครับขอขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ